เนี่ย ผลไม้ตลาดน้ำวัดลำพญา บางเลนนครปฐม วันที่สิบสี่ กันยายนสองห้าหกแปด อุ้ยลำไยลูกใหญ่เว้ย
เดินดีๆอ่ะลื่น
อุ้ย ผลไม้เยอะมาก แอปเปิ้ลมะละกอ องุ่น
เลือกเลยค่ะ
นี่น่า เงาะ เฮ้ยน้ำล้น น้ำไหลไหมเนี่ย นี่ก็ต้องสูบออกเลย ลูกละหกสิบ โอ้ยดูน้ำล้นเนี่ย ยางน้ำเพิ่งจะมา น้ำเพิ่งจะมา ตลาดน้ำวัดลำพญา บางเลนนครปฐม วันที่ สิบสี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาค่อยพาไปดูที่
กันยายนสองห้าหกแปด
กุ้งสด หอยนะ ให้น้ำท่วม
น้ำล้นน้ำล้น ตรงนี้ไหลแรงด้วย นี่น้ำล้นนี่ น้ำมันล้นมาแล้ว อย่างนี้ต้องสูบออก คงมีที่สูบออกมั้ง นี่
กระสอบทรายต้องกั้น
เอากระสอบกั้นไว้ วันที่สิบสี่กันยายนสองห้าหกแปด ตลาดน้ำวัดลำพญา บางเลน
ก็
นครปฐมฮะ นี่
เราเดินให้ดี ไม่นั่นไปเดี๋ยวตก
อืม อืม อุ้ยน้ำสูงเลย ยอง
น้ำเยอะจริงๆเลย
น้ำเพียบเลยวันนี้ ตลาดน้ำวัดลำพญา น้ำเยอะมาก